ไม่มี คนที่ส่งเสริมผมอยู่ข้างๆมันก็คงไม่พาให้ผม ได้ส่งงานออกไปได้ ดีขนาดนี้ ให้คนดูได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆความสนุกของเรื่องและที่สำคัญคงไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขได้ ถ้าไม่ใช่โอ คือเราเคยจินตนาการเนาะแต่เราก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไง ต้องขอบคุณโอมาก ผมไม่ปากแข็งเฉย
ครับ จริงก็คล้ายๆพี่มายว่าคือถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายก็คงนึกภาพเพลงไม่ออกเลยจริงๆโปไม่ใช่พวก แสดงออกมากเท่าไหร่ โปไม่ใช่คนที่แบบว่า ต้อง รักที่จะแสดงอะไรต่อหน้าใครแล้วพี่มายเขาก็หรือทางทีม Be On Cloud ก็เชื่อแบบเดียวกันว่าอยากให้ทุกอย่างมัน real มากๆอยู่รู้สึกยังไงกันก็ ให้มันเป็นแบบนั้นออกไปไม่ได้จำเป็นต้องพยายามทำอะไร ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่แบบขอบคุณพี่มายแล้วก็ขอบคุณทีม Be On Cloud ที่เห็นตรงกันทำให้พวกเราแบบรู้สึก มีความสุขในทุกๆวันที่ ลืมตาขึ้นมาก็ขอบคุณทั้ง Be On Cloud และพี่มาย
โอเค